ประชาสัมพันธ์ให้ทราบวันนี้ก็จะปิดฟืนปิดไฟกันเด้อ ช่วงเช้า จนถึงบ่ายๆค่ำๆน่าจะ สามสี่โมง ปิดซ่อมไฟใหญ่ ในโซนแถวๆบ้านเรา เพราะนั้นไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ละ ลองอยู่แบบโบราณโบราณรองไม่มีไฟฟ้าอยู่ยังไง วันนี้ไม่ได้ฉันด้วยไปฉันข้างนอก วันนี้ครบรอบสองปีย้ายเตียง ข้าพเจ้าสัมพันธ์ให้เราทราบ พิธีกรรมพิธีเกินที่เราทำไปแล้วผ่านไปแล้วที่เป็นเรื่องปกติเรื่องประจำมาเรื่องพิธีกรรม บางอย่างกลายเป็นพิธีเกิน กว่าจะได้กินข้าวกินปลา พิธีกรรมนี้เราก็จะได้บางเรื่องบางอย่าง มันเน้นพิธีกรรมจนลืมที่มาที่ไป อย่างเราก็ดียังถือว่าปรับได้ อีกหลายๆวัดมันปรับไม่ได้ เคยทำมายังไงก็ทำอย่างนั้น เราจะเห็นว่า ปลายปีหลังเมื่อปีใหม่มานี้เราก็ปรับอะไรอีกเยอะ เช่นไหว้พระเองได้ สมาทานเองสิ่งใด มันจะแบ่งเบาภาระ ลดขั้นตอนไปอีกเยอะ จริงๆแล้วของพวกนี้ ใบโบราณอาจารย์ อะไรที่เป็นหลักๆเราควรจะทำด้วยตนเอง เพราะว่าเรื่องศีล คนอื่นทำให้เราไม่ได้ สมาธิ คนอื่นทำให้เราปัญญา ปัญญา นี่คือเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราโมแต่ไปหาให้คนนั้นคนนี้ทำให้เรา ฝากชีวิตฝากความหวังไว้กับคนอื่น ชีวิตเราทั้งชีวิต คำว่าชีวิตในที่นี้ก็คือฝากความคิดของตัวเองฝากคำพูดฝากการกระทำของตัวเองให้กับคนอื่นเขา มันได้เลย ชีวิตเป็นของเรา เราต้องเริ่มต้นจากชีวิต คือว่าเป็นอยู่ คือเป็น คือเป็นเป็นนี่แหละอยู่ก็คือมีชีวิตอยู่ นี่คำว่าชีวิต ดูสิว่าในขณะที่เป็นเป็นอยู่ตรงนี้เป็นก็คือไม่ตายนี่แหละ อันที่บอกว่าชีวิตเป็น อยู่จะอยู่ยังไง อยู่ยังไงก็หมายความว่า จะอยู่กับความคิดของตัวเองอย่างไร อยู่กับคำพูดของตัวเองอย่างไรอยู่กับการกระทำของตัวเองอย่างไร นั่นแหละคือกรรม ทั้งหมดไปรวมในคำว่ากรรม เพราะกรรมก็เกิดจากสามอย่างนี้ เพราะถ้าอยากจะแก้ไขตนเองคืออยากจะแก้กรรมเนี่ย ก็ต้องแก้สามอย่างนี้ เพราะนี่คือชีวิตเรา แล้วก็เป็นกรรมของเราด้วยไม่ใช่กรรมของคนอื่น แก้กรรมคนอื่นไม่ได้ ไม่มีที่ไหนก็สอนกันพระเจ้าก็ไม่ได้สอน เราไปแก้กรรมอดีตแก้กรรมอนาคต มันไม่มี แต่ว่าเป็นเรื่องที่มนุษย์แก้ไขไม่ได้ จึงเดินหาวิธีการที่จะให้คนอื่นแก้กรรม คือแก้กรรมกับตัวเองนะถึงขนาดแก้ไปย้อนไปที่อดีต มันแก้ได้เหรอ เพราะเราไปยังไม่ถึงปัญญา สติปัญญามันน้อย เหมือนวันนี้ที่หลวงพ่อกล่าวนำในเบื้องต้นว่าวันนี้ เขาทำการปิดฟืนปิดไฟกัน รู้ย้ำอยู่เสมอว่าคำพูดความคิดการกระทำทุกอย่างถ้าเราไม่โอปนยิโก คือเอามาน้อมเราคิดให้เป็นธรรมะ อย่างเช่นหลวงพ่อพูดว่าวันนี้เขาจะปิดไฟ ไฟฟ้าทั้งหลายความแสงสว่างก็จะไม่มี เมื่อถ้าชีวิตของเราหมดฟืนหมดไฟมั่ง ในตัวเราเนี่ยคือดินน้ำไฟลมไฟมันหมดเกิดอะไรขึ้น พอดินมันหมดไปแล้วเกิดอะไรขึ้นน้ำหมดเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญก็คือลม เมื่อลมมันหมดมันเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือองค์ประกอบของว่าชีวิต แต่เราไม่ให้ความสำคัญ ก็ให้ความสำคัญแค่ชื่อ เหมือนที่ชื่อของพวกเรานี่แหละ นายแดงนายดำนายขาวเป็นฝรั่งนายเอ นายบี นายซี นายบอย ก็ว่ากันไป เราก็อาศัยอันนี้ไปตลอดชีวิต สิ่งที่มันซ้อนอยู่ คือความดั้งเดิมของเราเนี่ยเราเข้าไม่ถึง ธรรมะมันเริ่มต้นแค่กาย เรามาพิจารณาตั้งแต่ต้นจนเกิด พิจารณาตั้งแต่ต้นก็เริ่มต้นจะเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย เริ่มต้นจะเกิดก็แปลว่า อันนี้แค่เริ่มต้นจะเกิดนะก่อนเกิดเรายังไม่พูดถึง เริ่มต้นจะเกิด เรื่องการปฏิสนธิ วิญญาณเราไม่ต้องพูดถึงกว่าจะมาเป็น ก้อนเป็นเนื้อเป็นน้ำเป็นรูปเป็นร่างแขนขาตาจมูก ใช้เวลา แปดเก้า เดือนโดยสมบูรณ์ ถึงจะออกมา ออกมาแล้วก็ อาจจะลังว่ารกเริ่มรกรุงรังละ พอรกเราก็รกแม่ กันก็ตัดออก ตัดความรุงรังออก ทีนี้ พอเริ่มต้นใหม่นี่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้หญิงผู้ชาย บอกว่าน่ารัก ก็ตั้งชื่อให้ ความเชื่อของโบราณ บอกว่าตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่ผีมันไม่ชอบ นี่แสดงว่า ความคิดดั้งเดิมของเราจึงเกี่ยวข้องกับพวกผีสางนางไม้ ตั้งชื่อเพราะไม่ได้ ก็ไม่ทราบว่าเอาความคิดมาจากไหน เพราะนั้นตั้งอะไรก็ได้ที่ ผีมันไม่ชอบเช่น ไอ้แมวไอ้หมา ไอ้กระต่ายอะไรก็อะไรก็ได้ที่มันไม่ชอบบอกเออนี่มันไม่ใช่คน มันเป็นแมวเป็นหมาเป็นกระต่ายเป็นหนู ก็ตั้งสัตว์ที่มันน่ารัก ถ้าเรามาคิดอีกมุมหนึ่งว่าโอ้ผีทำไมมันโง่ขนาดนั้นนะ เรายังกลัวคนโง่โง่อยู่เลย แต่เราก็ยังเชื่อของผู้นี้อยู่เลย พระพุทธเจ้าสอนให้ฉลาด แต่เรากลับไปเชื่อของโง่ๆมันก็เป็นเรื่องประหลาด เพราะนั้นพระเจ้าต้องบอกเบื้องต้นเนี่ย ทำตัวเองให้ฉลาดก่อน เวลาการแสดงออกความคิดการพูดการกระทำมันจะฉลาดตาม ถ้ามันโง่ แสดงความคิดคำพูดการกระทำมันก็เป็นไปทางที่โง่ๆอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นตรรกะเหตุผล เป็นเรื่องธรรมดาแต่นี้มาเริ่มต้นจาก ความโง่ความฉลาดมันติดตัวกับเรามาอย่างไง ก็เริ่มต้นจากไม่มี อันนี้มันใช้ได้กับทุกคน ถ้าวันไหนที่เราคิดว่าเออวันนี้เราไม่มีอะไรเลย วันนี้เราแย่วันนี้เราล้มเหลวทำอะไรไม่ได้ เศรษฐกิจแย่วันนึกถึงวันแรกมีอะไร มีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง ชื่อยังไม่มีเลยไม่รู้จักเลย เป็นนายเป็นนางหรือเป็นเด็ก ยังเด็กชายอะไรก็ยังไม่รู้ นี่เองพุทธเจ้าจึงบอกว่ามากับอวิชชา แต่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมาย แล้วก็มาตั้งชื่อเพื่อให้เกิดสัญญา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ว่าอันนี้นายนี้นางนี้ สุดท้ายเราก็จำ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 คือสัญญา ในขันธ์ห้าเนี่ย ก็จำรอบตัวรอบข้างยังไม่พอยังมีการเรียนรู้ เพื่อมาใช้กับชีวิต ที่เหลืออยู่ ก็มีการเรียนรู้ หลากหลายสารพัด A B C D กไก่ขอไข่ จนอ่านออกเขียนได้ เรียนจบทำมาหากิน ในขณะเดียวกันความแก่มันก็ทำหน้าที่ของมัน ความเจ็บความตาย มันก็ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ ของพวกเราตอนนี้สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบกว่า มันขับเคลื่อนไปเรื่อยๆว่ามัน เกิดแก่เจ็บตาย ช่วงหลังๆเราไม่ค่อยรู้แล้ว มันจำได้แต่ว่าเกิดแล้วก็ตาย แต่พระพุทธเจ้านั้นบอกว่าใช้คำว่า เกิดแล้วก็ดับ เพราะความตายนี่เป็นเรื่องมนุษย์ที่น่ากลัว กลัวตาย แต่ไม่กลัวเกิด เพราะอะไร ก็เพราะว่าแนวความคิดอย่างนี้เขาเริ่มต้นจากเราไม่ฉลาดแต่ที่แรก เราจะไปกลัวผิดที่ กลัวผิดทาง ก็ต้องกลับมาที่เดิมพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง มันพึ่งได้ยังไงอ่ะ ก็เรื่องเราเรายังไม่เข้าใจหลักความคิดว่า อย่างเช่นเรากลัวเกิด ไม่กลัวเกิดแต่กลัวตาย เพราะเราไม่เคยเอามาขบคิดพิจารณา เพราะถ้ามัน มันไม่เกิดจะเอาอะไรมาตาย มันเกิดแล้วมันต้องตาย ถ้าตายแล้วมันจะไปไหนมันก็ไปเกิดอีก แล้วทำไมต้องไปกลัว ก็เดี๋ยวมันก็ได้เกิดแล้ว ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาอยู่ที่ว่าเกิด หรือว่าตายแล้วเป็นอะไร ตายแล้วจะไปไหน ผลของความตายนั่นต่างหากเป็นเรื่องที่น่ากลัว น่ากลัวความตายตายแค่หมดลมหายใจเท่านั้นเอง ดินน้ำไฟลมไม่ทำหน้าที่แต่ว่าจิตมันไปต่อเนี่ยมันอันตราย มันเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้ แต่เราไม่คิดคิดแต่ว่ากลัวตายถึงไม่อยากตาย พยายามดิ้นรนขวนขวายทุกอย่างเพื่อชะลอ ไม่ให้มันตายเร็ว เพราะนั้นความตายจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่ สำหรับนักปฏิบัติแล้วเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติเหมือนทั่วๆไป ไม่มีอะไรเป็นผิดปกติถ้ามันไม่ตายแล้วมันคือผิดปกติ ถามมันมีไหม เกิดแล้วไม่ตายเลยเนี่ยมีไหม มันไม่มี เราไปกลัวในสิ่งที่มันไม่มี สิ่งที่มีอยู่เราไม่กลัว ไม่กลัวการเกิดการแก่การเจ็บการตายนี่คือของมีอยู่ แต่เราไปกลัวในสิ่งที่มันไม่มีมันก็เป็นเรื่องแปลก ก็เพราะว่าปัญญาตัวเดียวนี่แหละ มันไม่เกิดขึ้นกับเรา ปัญญาคือแสงสว่าง เหมือนฟืนไฟนะ เพราะใจมันมืดใจมันบอด มองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ ก็กลายเป็นความกลัว ความกลัวนั่นเองเราจึงเรียกว่าภัย ภัยแปลว่าความกลัว เพราะนั้นภัยอันนี้จึงภัยอันยิ่งใหญ่โดยเพิ่งยิ่ง ภัยที่ใหญ่ที่สุด ก็คือวัฏฏะสงสาร ภัยในวัฏฏะสงสารนั้น เพราะนั้นถ้าใครอยาก จะออกจากวัฏฏะสงสารอันนี้ ก็ทำอย่างที่พระเจ้าตรัส ที่บอกเอาไว้ ก็คือ พระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้น หลังจากนั้นพื้นฐานหลักคือศีลห้า ที่เราสมาทานกันจนเนี้ย ศีลห้าก็ขออย่าได้เป็นแค่เป็นศีลขอ คือขอกับพระ แล้วก็แล้วกันไป มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะนั้นเราจึงเห็นการเปลี่ยนแปลงว่า ไหว้พระเราไหว้เองได้ขอศีลหรือสมาทานศีลด้วยตัวเอง ไม่ได้หรือไง ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้อยู่ที่บ้านก็ทำได้ วันนั้นไม่ใช่วันพระ เพราะวันพระในอาทิตย์หนึ่งก็มีวันเดียว แล้วอีกหกวันนะ ใจเราไม่เป็นพระเลยเลย ใจเราไม่มีศีลเลยเลย ก็แปลว่าถ้าเราไม่รับ อีกหกวันเนี่ย เราก็เป็นคนไม่มีศีล ไม่มีศีลยังไม่พอไม่มีธรรม คนไม่มีศีลไม่มีธรรม ดูสภาพมันเกิดอะไรขึ้น เพราะนั้น ฝากพวกเราทุกคนเพื่อเป็นแนวเป็นแนวนึกแนวคิดจะได้โอปนยิโกเห็นความแตกต่าง ว่าจะลืมว่าวันวันหนึ่งทำให้ตัวเราฉลาด ทำให้ตัวเราเจริญขึ้น ทุกวันอย่างน้อยที่สุดก็พิจารณาในแต่ละวันว่าวันนี้ ระหว่างความดีกับความไม่ดีอะไรมันเยอะกว่ากัน นั่นแหละคือน้ำหนัก ทิศทาง ที่เป็นตาชั่ง ที่จะกำหนดว่าเราถ้า ความดี มันมากกว่ามันก็ไหลไปทางดี แต่ความไม่ดีมันเยอะกว่ามันก็ไหลไปทางไม่ดีนี่คือทางที่จิตมันจะไปข้างหน้า เราก็เลือกเอาได้ ดีไม่ดีเลือกเอาได้ เพราะนั้นความดีที่พระเจ้า สอนพวกเราเนี่ยมันไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ศีลลงทุนสักบาทไหม สมาธิลงทุนสักบาทไหมปัญญาไหมไม่มี มีแต่ทานตัวเดียวเท่านั้นที่บอกก็ต้องมีการลงทุน แต่เราก็ไปมุ่งที่ทานเป็นหลัก ทั่วบ้านทั่วเมืองเอาทานเป็นใหญ่ อันนั้นมันผิดทางทานคือจุดเริ่มต้นเบื้องต้นเท่านั้นเอง แต่ว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ย จะเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องใหญ่ แต่เราไม่ทำเรื่องใหญ่ เราไปทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ ก็คือการให้ทาน มันดีมันไม่ใช่ไม่ดี แต่สิ่งที่มันดีกว่าหรือดีที่สุด เราไม่ทำ เรากลับไปทำของธรรมดาของพื้นๆ ทั่วๆไปใครก็ทำกันได้นะ อันนี้สิ่งที่เราเป็นอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าเรามุ่งไปที่ทานอย่างเดียว คือการให้การแบ่งปันเรียกอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ทำสิ่งธรรมดา แต่ก็ยังดีนะดีกว่าคนไม่มีทานเลยทานก็ไม่รู้จักให้อันนี้หนักเลย ชีวิตจะหนัก หนักหนาสาหัส เกิดมาอีกทีก็ หมด ไม่มีอะไรเหลือ บ้านช่องหอปัจจัยสี่ไม่มี บ้านที่อยู่ก็ไม่มีอาหาร ที่บำรุงร่างกายไม่มี อันนี้คือคนที่ขาด นั่นคืออานิสงส์ของการทานแต่ก็ยังดี แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือให้มันครบพร้อมคือทานศีลสมาธิปัญญา เราก็มานั่งทบทวนดูวันนี้ เราทานอะไรบ้าง เราให้อะไรบ้าง สองศีลวันนี้เรามีครบไหม ห้าข้อเองมันนึกไม่ยากหรอก คนเราไม่ได้พิคิลืมขนาดนั้นแค่ห้าข้อทบทวนดู ว่าสมาธิตอนนี้อยู่กับเนื้อกับตัวไหมหมายถึงจิตเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัวไหมมันออกไปเที่ยวไหม สมาธิปัญญาคิดอะไรได้บ้างวันนี้ ที่มันกระทบหรือผัสสะผ่านทางตาทางหูก็ดี มันได้ยินได้เห็นได้ฟังแล้ว เกิดปัญญาอะไรบ้างที่ไม่เกิดปัญญา ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นถ้าเราครบมีคุณสมบัติอย่างนี้ วันนั้นเราก็เชื่อเป็นนักปฏิบัติที่ดี ไม่จำเป็นต้องเข้าวัด เพราะว่าเราเปรียบเทียบให้ฟังอยู่เสมอว่าการเข้ามาวัดเนี่ยก็เพื่อมา วัดกายของตัวเอง วัดวาจาของตัวเองวัดใจของตัวเอง อยู่บ้านมันวัดไม่ได้ สารพัด มาวัดถึงวัดได้มาวัดกาย วัดกายวัดตรงไหนศีล คือกายกับวาจาเนี่ยตัวแค่วัดศีลนี่คือตัวชี้วัด แค่บอกว่าเราไม่มีชี้วัดไม่ใช่ กายวาจาเนี่ยคือตัวชี้วัดใจ อันนี้คือวัดธรรม วัดที่ศีลวัดที่ธรรม ก็คือวัดกายวัดวาจาวัดใจ วัดทุกวัน เราจะได้รู้ว่าเออกายวาจาของเราเป็นยังไง ถ้าเราวัดกายตัวเองได้วัดวาจาตัวเองได้วัดใจตัวเองได้นี่ ไม่ต้องมาวัดแล้ว อยู่ที่บ้านนั่นแหละวัดเอา มันต้องไปวัดไหนแต่ตอนนี้มันวัดไม่ได้ วัดกายตัวเองคือควบคุมไม่ได้ เมื่อควบคุมไม่ได้มันก็แสดงพฤติกรรมที่แสดงออกทางกายทางวาจา ที่เป็นละเมิด สิทธิคนอื่นเขาละเมิดกฎกติกาบ้านเมืองเขา เนี่ย นั่นคือเราเราผิดศีล แต่ถ้าใจ เราไม่มีอะไรกำกับดูแลคือไม่มีสตินี่คือธรรม แค่นี้เองสองคำง่ายๆสั้นๆก็ฝากพวกเราทุกคนเพื่อเอาอันนี้เป็นแนวนึกแนวคิด และนำไปสู่การปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างของจิตใจ ส่วนร่างกายมันเปลี่ยนแปลงมาตลอดเลยละแต่เรามองไม่เห็น คือเริ่มตั้งแต่ตั้งเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย นี่ความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ส่วนความเปลี่ยนแปลงของจิตใจของเราเราไม่เคยสังเกตสังกาไม่เคยดูไม่เคยเห็น ไม่เคยพบเราก็อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้ กายไปอีกทางใจไปอีกทางอยู่ด้วยกันนี่แหละ เดินเหินยืนเดินนั่งนอนไปด้วยกัน กายก็ไม่รู้จักใจใจก็ไม่รู้จักกาย อยู่ด้วยกันจนตายไปข้างหนึ่ง ก็ยังไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเราจะไปคิดว่าเรารู้จักตัวเองนะ พอรู้จักตัวเองก็ต้องเข้าใจความหมายตัวเองคืออะไร ตรงไหนที่เรียกว่าตัวเอง เขาบอกเข้าใจตาตัวเองเข้าใจไหม ว่าตาเห็นรูปมันเกิดอะไรขึ้น มันชอบมันไม่ชอบมันเฉยๆ แต่พิจารณาไหมเนี่ยหูที่รับมารับแล้วมันพอใจไม่พอใจ หรือว่าเฉยๆมันไม่ครบองค์ประกอบในการพิจารณา เราก็ได้อยู่เนี่ยได้แค่ชอบไม่ชอบ มันจะเป็นที่มาของทั้งหมดทั้งมวลที่มันกระทบผัสสะ โดยสามารถที่จะแยกแยะ พูดง่ายๆคือไม่สามารถที่จะทำให้ มันเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถทำให้มันดับลงได้มันจะกลายเป็นไฟกองใหญ่เผาชาวโลกเผาสัตว์ทั้งหลาย ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะอันนี้แหละ เพราะนั้นถ้าเข้าใจกันว่าเกิดแล้วก็ดับ คือมันเกิดแล้วมันต้องดับ ทุกเรื่องท่องไว้อย่างนี้ เช่นความโลภมันเกิดมันก็ต้องดับความโกรธมันเกิดมันก็จะต้องดับ ความหลงมันเกิดมันก็จะต้องดับ ถ้ามันเกิดแล้วมันไม่ดับเนี่ยมันผิดธรรมชาตินะ มันมนุษย์เรานะเกิดแล้วมันไม่ตายคือไม่ดับผิดธรรมชาติ มันไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าให้มันดีคือรู้จักทั้งการเกิดและการดับ และวิธีการเกิดการดับให้กับตัวเองได้เราก็เชื่อว่าดับทุก ทุกวัน เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์การปฏิบัติธรรมคือต้องการให้เราดับทุกข์ของตัวเองทุกวัน ทุกข์มันก็จะน้อยลง จนมีจนเหนือจนพ้น จากทุกข์เพราะจิตที่คนฝึกดีแล้วจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้คือพ้นจากทุกข์ นี่คือเป้าหมายในการปฏิบัติ ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เราทั้งหลายวันนี้ ได้น้อม นำมาภัตตาหารคือทานนั่นแหละ ในการเสียสละ คือการให้การแบ่งปันแสดงด้วยความน้ำใจไมตรีที่มีต่อกัน ถ้าโลกนี้ไม่มีทาน เราก็คงมีสภาพอย่างนี้ก็ขออนุโมทนากับลาอาหารที่เราทุกคน ที่เราน้อมมาในวันนี้ แล้วก็จะลืมอุทิศ คือเฉพาะเจาะจงความดีทุกครั้ง ที่เราทำอันนี้ให้กับบรรพบุรุษของพวกเราคือ พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหมด ขอให้ท่านเหล่านั้น จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พวกเราทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้